ปัจจุบันเราทราบดีแล้วว่าสิ่งแวดล้อมของโลกได้ถูกมนุษย์ทำลายลงเป็นอย่างมาก เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การปล่อยควันไอเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดมลพิษมากมาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลก ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการเพิ่มประชากรอย่างรวดเร็ว ทำให้มีการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้สนองความต้องการในการดำรงชีวิตมากยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านปริมาณและคุณภาพ ซึ่งบางครั้งเกินความจำเป็น จนทำให้ระบบนิเวศต่างๆเสียสมดุล ทรัพยากรธรรมชาติบางอย่างเสื่อมโทรม ร่อยหรอ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงจนไม่สามารถเอื้อประโยชน์ได้เช่นเดิม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาวิธีการ หรือมาตรการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม และมีเหตุผลเพียงพอ ทั้งนี้รวมไปถึงการควบคุมขนาดประชากรโลกให้มีความเหมาะสมกับทรัพยากรของโลก ขณะเดียวกันก็ต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นเราจึงหันมาให้ความสนใจในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดีอย่างยั่งยืน จากสภาพปัญหาดังกล่าวทำให้สมาชิกกลุ่มปลูกรักได้มีความคิดที่จะทำโครงงานนี้
เฮ้ยนี่มันจะแปดโมงแล้วเนี่ย ไอ้สเกมโทรตามดีกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอออยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่บนรถไง
เฮ้ยทำไมช้าจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยรถติดมากเลยรู้ปะ แป๊บนึงอะที่จริงอะนะเราอยากจะไปปลูกป่ามากเลย ตอนเนี้ยก็กำลังนั่งเครียดกันอยู่ว่าจะไปสายหรือเปล่า จริงๆนะไม่เชื่อเราเหรอ โอ้ตายอีกแล้ว บอกมันไปว่าเรารีบละ ซิเกไม่รู้หรอกว่าเราอะทุกข์ใจขนาดไหน
เออรีบๆมาแล้วกัน
ไม่ช้าจังเลยเนี่ย แดดก็แรงผิวก็เสียหมดแล้วเนี่ย ผิวก็เสียหมดแล้วเนี่ย
The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานอากาศบางปูบริเวณทางเข้าสะพานสุขตาค่ะ ก่อนที่เราจะไปปลูกป่ากันขอพบกับช่วงสาระมีอยู่จริง
ช่วงสาระมีอยู่จริงในวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับบางปู หรือสถานตากอากาศบางปูค่ะ
บางปูหรือสถานตากอากาศบางปู ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบพักผ่อนตากอากาศ ทางชายทะเลด้านอ่าวไทย ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทย บางปูได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตามดำริของจอมพล ป. พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ต่อมาจึงได้สร้างสะพานขึ้นมา ชื่อสะพานสุขตา สะพานสุขตาถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของสถานพักผ่อนตากอากาศแห่งนี้ ซึ่งในเวลาต่อมาสะพานสุขตาได้มีการสร้างเป็นอาคารขึ้นมาในปลายสะพาน ในชื่อศาลาสุขใจ ซึ่งปัจจุบันเป็นร้านอาหาร ภายหลังบางปูมีโครงการที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลนเดิม ที่เคยเป็นนากุ้งร้างให้กลับมาดังเดิม จากการดูองค์ประกอบของพื้นที่และสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ โดยเฉพาะนกน้ำ นกชายเลน สัตว์หน้าดินต่างๆ อาทิ ปลาตีน ปูแสม และพันธุ์ไม้ชายเลน อาทิ แสมขาว ลำพู และโกงกาง เป็นต้น พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศของป่าชายเลนอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งนี้ด้วยการดูแลโครงการขององค์กรกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ร่วมกับกองทัพบก สถานตากอากาศบางปูยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวและดูนกที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวจากไซบีเรียมาในช่วงต้นฤดูหนาวของทุกปี
ถึงตอนนี้อาจมีหลายคำถามเกิดขึ้นว่า ป่าชายเลนนั้นมีความสัมพันธ์กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนอย่างไร ดังนั้นตอนนี้เราจึงขอนำเรื่องราวของประโยชน์และความสำคัญของป่าชายเลน ซึ่งมีต่อสิ่งแวดล้อมโลก มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ป่าชายเลนคือระบบนิเวศที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลายชนิด ดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย และมีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นจึงพบป่าชายเลนปรากฏอยู่ทั่วไปตามบริเวณที่เป็นชายฝั่งทะเล ปากแม่น้ำ ทะเลสาบ และรอบเกาะแก่งต่างๆในพื้นที่ชายฝั่งทะเล พันธุ์ไม้ที่มีมากและมีบทบาทสำคัญที่สุดในป่าชายเลนก็คือ ไม้โกงกาง ป่าชายเลนจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ป่าโกงกาง ประโยชน์ของป่าชายเลน ด้านป่าไม้ ไม้ในป่าชายเลนนำมาใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆกันได้หลายรูปแบบ เช่นทำฟืนและถ่าน ซึ่งในแต่ละปีไม้ป่าชายเลนที่ตัดออกมา เช่น ไม้โกงกาง ไม้ถั่ว ไม้โปรง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะนำมาทำถ่าน โดยเฉพาะไม้โกงกาง จะทำถ่านได้คุณภาพดีที่สุด ทำไม้เสาเข็มและไม้ค้ำยัน เปลือกไม้หลายชนิดนำมาสกัดจะได้แทนนิน ใช้ทำหมึก ทำสี ทำกาว ฟอกหนัง ด้านประมง เป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ใบไม้และส่วนต่างๆของไม้ที่ร่วงหล่นจะถูกย่อยสลายเป็นโปรตีน สำหรับพวกหอย ปู และหนอนปล้อง ซึ่งจะเป็นอาหารของสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่าต่อไป เป็นที่อยู่อาศัยและที่อนุบาลสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน กุ้งและปลาที่สำคัญทางเศรษฐกิจได้อาศัยป่าชายเลนเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่นกุ้งกุลาดำ ปลากระพงขาว และปลาอื่นๆ ด้านอื่นๆ เป็นแหล่งสำหรับลดความรุนแรงของคลื่น ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง ช่วยชะลอความเร็วของลมพายุ ให้ลดลงก่อนที่จะขึ้นสู่ฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงแก่ที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณใกล้เคียง ช่วยเพิ่มพื้นที่ตามชายฝั่ง เพราะระบบรากของไม้ป่าชายเลนจะช่วยในการทับถมของเลนโคลน ทำให้เกิดดินเลนงอกใหม่อยู่เสมอ ช่วยกรองของเสียที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม มิให้ไหลลงสู่ทะเล สร้างความเสียหายแก่สัตว์น้ำ และระบบนิเวศในบริเวณชายฝั่งได้
เป็นยังไงบ้างครับกับสาระน่ารู้ของพวกเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปปฏิบัติจริงกันแล้ว เราไปปลูกป่ากันเลย เฮ้
呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見た悲しみは数えきれないけれど、その向こうできっとあなたに会える。繰り返す過ちのその度、人はただ青い空の青さを知る。果てしなく道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。さよならの時は静かな胸、ゼロになる体が耳を澄ませる。生きている不思議、死んでいく不思議、花も風も街もみんな同じ。ララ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 ラ
ครับหลังจากเราลุยโคลนกันครับ เราก็จะถึงเวลาปลูกกันแล้ว นี่ต้นไม้ของเรา
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็มาปลูกต้นไม้ทั้งหมดสองชนิดค่ะนั่นก็คือต้นลำพูและก็ต้นแสมขาวค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนวิธีการปลูกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือแกะถุงดำออกค่ะ พอเราแกะถุงดำออกแล้วนะคะ ก็ให้ใช้เท้าอะค่ะ จิกลงไปตรงดินบริเวณใกล้ๆเสา ให้เป็นหลุมค่ะ เพื่อที่จะปักต้นไม้ลงไป เอาเลย นี่ ให้ลึกลงไปประมาณหนึ่งข้อเท้านะคะ จากนั้นก็ปักต้นไม้ลงไป แล้วก็เอาเชือกมาผูกลำต้นให้ยึดติดกับเสาไว้ค่ะ และต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตต่อไปค่ะ
แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อน ก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอน ฉันเป็นได้แค่ไหน ก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
หลังจากที่เราปลูกป่าชายเลนเสร็จนะครับ เราก็มาอยู่กันบนสะพานแขวนเพื่อจะมาดูระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับที่ลองดูข้างๆครับ
เธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอหัวใจมีแต่เธอ เต็มพื้นที่สี่ห้อง
จากการที่พวกเรากลุ่มปลูกรักษ์ที่ชายเลนได้มาร่วมปลูกป่าชายเลนที่บางปูวันนี้ ทำให้พวกเราได้เห็นปัญหาของป่าชายเลนมากมาย เช่น ขยะที่ทิ้งเกลื่อนอยู่บริเวณชายหาด พื้นที่ป่าชายเลนที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระบบนิเวศทั้งหลายถูกทำลายลงเป็นอย่างมาก การมาปลูกป่าชายเลนของเราในวันนี้ แม้จะเป็นเพียงการปลูกต้นไม้เพียงไม่กี่ต้น แต่ต้นไม้เหล่านี้จะเจริญเติบโตเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ กว้างขวาง เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์น้ำจืดทั้งหลาย นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศไทย ซึ่งบัดนี้เหลือพื้นที่ป่าไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสิ่งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับอนุชนคนรุ่นหลังไปตราบนานเท่านาน นอกจากการปลูกป่าชายเลนจะเป็นประโยชน์ต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแล้ว ยังทำให้เกิดประโยชน์ต่อคณะผู้จัดทำด้วย เพราะทำให้คณะผู้จัดทำได้รับประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะหาได้จากภายในห้องเรียน ทำให้คณะผู้จัดทำรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นภายในหมู่คณะ และที่สำคัญที่สุด ทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน และเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ค่ะและที่เราเดินมาอยู่นี้นะคะ ก็คือเส้นทางสะพานเดินศึกษาธรรมชาติค่ะ
สุดเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุดก็หลุดไปเลย อย่าอย่าอย่าลังเล รักสนุกอย่าฉุดตัวเอง มองกันไปมองกันมาน่าเบื่อมัวลองใจใครจะชวนไปเวียงมัวกันเชียงกันทำไมเราเสี่ยงใครมาเคียงใจก็ไม่เกี่ยงอย่าลีลา ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างอย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่เราไม่รู้สึกเวียงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่าอย่า
หนึ่งสองสาม
เป็นไงบ้างครับกับสาระน่ารู้ของพวกเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปปฏิบัติจริงแล้วนะครับ ปฏิบัติจริงแล้วนะครับ เอาและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาปฏิบัติจริงกันแล้ว เราไปปลูกป่าชายเลนกันเลย เราไปปลูกป่าชายเลนกันเลย
ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่าง
เนี่ยรถติดมากเลย พวกเราอ่ะที่ เอ้ยลืม แต่ว่าพวกเราสามคนก็กำลัง ไม่มั่ว ว่าจะไปสายหรือเปล่า จริงๆนะ ไม่เชื่อเราเหรอ ไอแพ้ อะไร ทุกคนกินไป โห เนี่ยรถติดมากเลย อันที่จริงอะนะพวกเราอันที่จริงอะนะเราอยากจะไปปลูกป่ามากเลยรู้ป่ะ อีเกดนี่
ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างลวดลาย
เนี่ยรถติดมากเลย พวกเราอะที่ เอ้ยลืม แต่ว่าพวกเราสามคนก็กำลัง ไม่มั่ว ว่าจะไปสายหรือเปล่า จริงๆนะ ไม่เชื่อเราเหรอ ไอแพ้ อะไร ทุกคนกินไป โห เนี่ยรถติดมากเลย อันที่จริงอะนะพวกเราอันที่จริงอะนะเราอยากจะไปปลูกป่ามากเลยรู้ป่ะ อีเกดนี่เนี่ยรถติดมากเลย
ทำไปเลยสักอย่าง
อันที่จริงอะนะพวกเรา อันที่จริงอะนะเราอยากจะไปปลูกป่ามากเลยรู้ป่ะ อีเกดนี่
ลีลา ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่าง อย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่ลองไม่รู้สุดเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่าอย่าอย่าลังเล ถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง สุดเหวี่ยงอย่ามาโมกักถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่าอย่าอย่ามาฟอร์มนักถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน